ฉันจะไม่ยอมอ่ะ เอาไปลง story ก็ได้นะใส่เพลง
อ๋อมันต้องเดินเข้ามา
อุ้ย แล้วปู่อยู่ไหนปู่อยู่นู่น
นี่เราขี่ไป
อุ้ยฝนตกเลย
ว่าฝนตกนะ
เลี้ยวซ้ายแล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
ปู่เวทอยู่นี่ก่อน อุ้ยพระอาจารย์
เดินไปไกลอยู่เลย
อุ้ยอยู่นี่ได้อยู่ได้อยู่
เออได้อยู่แล้วเห็นอยู่ เห็นปู่อยู่
นี่ไงขับลงไปก็ได้นะจริงๆ
ขับลงไปไหมล่ะ
ถ่ายรูปบนรถ
ขับไปเถอะไม่เป็นไรหรอก ก็กลับขึ้นมาเอา เพื่อนกสิวาบอกครับเพื่อนสิวาเตหญิง
เขาก็มายกมือแล้วก็
อุ้ย ก็นะ ก็สมควรมาแหละ
เอออ่ะ
ไม่มายังไง
ใช่
เอาล่ะ ได้มาแค่นี้ก็ดี
อืม
ได้ปะ
ได้ เป็น feel แบบว่าเพลงอันนี้ เทรดคนเศร้า ศาลาคนเศร้า
ถ่ายยังไงจะสวยอย่างนี้สวยไหม อันนี้ก็สวย เอาไหม
มันต้องเป็น portrait มันต้องถ่ายเป็น portrait
ไหนแม่ไปสิ
เขาจะให้หยุดที่โน่นอุดร
แรงมาก
โซนเนี้ยพายุเข้านะเรื่องของเรื่อง บ้านเทพิทักษ์ อุ้ยอาหารขนมไทยร้านเนี้ยกาแฟโบราณ
อืม
เนี่ยปากหม้อเวียดนามกินไหม
โอ้ยปากหม้อ
มีปากหม้อมีอะไรวะ
จิ๋ว
นี่ไงไข่กระทะโจ๊กหมู
ไข่กระทะโจ๊กหมู
มันจอดได้ไหมตรงเนี้ย
จอดเบอร์ไปเลยลูก
เนี่ยก็ไข่กระทะ
เออ
เดี๋ยวหาที่จอดก่อน วนหาที่จอด
ตรงนู้นไหม
แป๊บหนึ่ง มันไม่มีที่จอดอ่ะ เนี่ยใช่หมดเลยแถบวงเวียนใหญ่ คนเยอะ โอ้ยขึ้นหอดอีลูนา
ใช่
นี่ดิ
โอเลิศ ไม่ใช่อีลูน่าหรอ
เอออีลูน่าหรือเปล่าไปเบิ่งสิ
อันนี้ปุ๊บนางขายได้ปั๊บเลย
เสียไปอยู่ผู้ไม่คักเนาะ
ตรงนี้จอดได้ไหมก็จอดไปเลย
จอดไปเลย
รถเรามัน
อีรัตก็ตามมาแต่เนี้ย
ยืด
<laughs> อีรัตหมดไปด้วยแล้วก็อีรัตวีน
จอดตรงนู้นไหมหลังกระบะไหม หน้ากระบะหลังกระบะ
มันฝั่งขี้ฝั่งคู่ฝั่งไหนจอดได้ปะ
ไม่มีหรอกวันเนี้ย
เนี่ยถามร้านนี้
เราจะกินร้านไหน
เนี่ยกีฬานี้ก็ได้นะ
กินร้านนี้
เออเออแล้วก็จอดหน้าร้านเขาไปเลย
เออ จอดหน้าร้านได้บ่
อืม
มันต้องจอดตรงไหนวะ
อ้าย เรียกอ้ายได้ปะ
ไหน ยูทูบเบอร์สาว
เข้ากองใช่ไหม
เข้ากองค่ะ
เป็นผมหลงอ่ะอะไรอินสตาแกรมอะไรก็ไม่บอกไม่เก่า
เสียงแอบเสียง
กลางวันมันก็อีกฟิลหนึ่ง เอาละค่ะ
ไข่กระทะใครอ่ะ
เอาถ่ายรูปได้ปะ
น่ากิน
ขออนุญาตถ่ายรูป
ไม่ต้องเก่งอะไรลูกทำไปเลยกินไปแบบไม่มีอะไรอยู่ กินไปมันไม่มีอะไร ก็ไม่ได้เอาของใครว่าอะไรอย่างไม่อะไรเสียได้ แต่ว่ารอเราไม่ได้ก็ประมาณ3 ชั่วโมงก็ถึง กูก็นึกว่าแบบว่าเออเดี๋ยวขับรถมาจากกรุงเทพรอก็เอาไฟวนลงเดี๋ยวนอนดีกว่าแล้วเกิดไปก็เดียวบอกว่าเดี๋ยวเหมือนนั่งเครื่องมาจากอเมริกาว่ะ แล้วถึงสุดท้ายเพื่อนนะหมายความว่าไง หมายถึงเหนื่อยเหนื่อยอะไร เหนื่อยรอนะเหนื่อยรอ ต้องไปก่อนไปลงเวลา เออให้นี่ค่ะ ถูกต้องที่ต้องไป ม่วงที่มาจากเก็บเลย อุปสรรคเยอะ ไหว้พระข้างนอกยังไง ดูเขา ที่แล้วก็ทำ ใกล้ๆ
นี่ค่ะ ต้องดูว่าร้านไหน มูแน่น มูแน่นกว่ากัน
มือช่องเนี้ยสวย
และ ร้านนี้
เคยเห็นของ
ร้านนี้ มูแน่นกว่า
ลงชื่อลงนามใส่โล่พระธาตุพนมได้หรือถวายพระองค์ หรือนิมนต์พระธาตุพนมได้ด้วยความเป็นสิริมงคลทุกท่านทุกคนที่เดินทางเข้าวัดพระธาตุพนมแล้วได้มีโอกาสถวายพระองค์พระธาตุพนม
พี่สุกี้
อย่าง
เอาเขาสิปูไหม
โอ้เพิ่นเฮ็ด
เอา
ไปได้อยู่ไปได้อยู่
ไปได้ไปได้ ระวังแม่
สรุปเล็บลมนะ
เขาก็เลยสิปล่อยน้ำกรด
อืม
อ๋อเขาปูใส่ทั้งวัดเลยอ่ะเลิศ เนี่ยวัดทำดี
แล้วนกก็บินตลอดเลยเนาะ
มาก
บินไม่หยุด บินไปบินมา
ที่พระธาตุนะคือ ตั้งใจก็คือให้คิดเอาเรื่องใดที่แบบ ตั้งใจมากที่สุดที่มันเป็นเรื่องมงคลของเราที่สุดให้พูดให้ขอแค่ครั้งเดียวครั้งละหนึ่งเรื่อง แค่นั้นบอกกล่าวท่านชื่อเรามาจากไหนจากไหนลูกหลานจังหวัดอะไร เออ ให้เพื่อนได้รู้ได้ทราบ อุ๊ยน้องเล่นผิดเลิศ
ไปได้กันสิบ่
ก็เลยหยอดใส่
หยอดใส่ เลิศ ปู่ให้แล้วเพชรนินจินดา
โปให้แล้วไป รูปหนึ่งจีบเอาตรงนี้ เอาเห็นข้างบนนั่น มุมแบบ บินมาใช่ไหมเออ
ยังไงแล้วผลปล่อยงง
อืม อ๋อ เส้นสดจริงๆค่ะ เหนียวนุ่มมาก
เส้นเหนียวปะ
เหนียวมากเหนียวนุ่มมากพ่ออยู่ขอนแก่นบ่ค่อยบ่มีดอกบ่ค่อยมีบ่ค่อยเห็น
ที่ไหน
อยู่ขอนแก่นค่ะ
ก็ไอ้คนขอนแก่นมาเที่ยวกินดีนะ
แมนมากหลายเส้นสดอะไรอย่างเงี้ยชอบมาก
มือวานนี่เส้นนั่นกับโคราช
แมนค่ะ
ขอนแก่นมาเรื่อยอยู่
จ้ะเส้นดองแดงก็ไม่ค่อยเห็น ได้อยู่เลยถ้าเรามีถัง เส้นดองแดง
ผ่านมครั้งแรกตอนช่วงเดือนมีนา
เออ
แล้วก็ได้ไปพาหีช่วงเดือนกรกฎาคมสิงหานี่แหละ ไปพาหี ที่เป็นภาพแบบไหน มันมีถนนริมอีกนะ มันไม่ใช่ของ นี่แน่ จะนี้ลง เด็กบอล
ค่ะ ที่ร้านปล่อยปลาเลยนะคะ
เยี่ยวขอไปเยี่ยวก่อน
เออไปเยี่ยวก่อน เจนี่ไปเข้าห้องน้ำก่อน
วันศุกร์ก็ต้องแบบมาแบบสุขใจ เจดีย์สีองุ่น ก็จอดตรงนี้ สวยมาก วิว100 ล้านมาก แก่งน้องโฮมันจะอยู่นู่น ดูดิความหมุน น้ำเนื้อกวน
โอ้ทำไมมันหมุนอย่างนั้น
อันนี้คือแม่น้ำสองสีป้าหรือ
ไม่ใช่ลูก เรา
กาสานาคาคุณอะไรนะ คุณวัดจันทร์
คุณวาดจันทร์ ไม่ใช่สวยโอ๊ยมีคนหลับ
ได้เวอร์จริง
ก็เธอลดน้ำหนักแต่ก็เธอกินทุก
ครับยืนตามจุดนะครับยืนในจุดใดที่แล้วหันหน้าไปสีก็สู่ตัวเราเนอะ หันหน้าไปสีก็หาตัวเรา ครับหันเสร็จแล้วครับจะแนะนำด้วยจุดนี้เป็นจุดขอพรจากปู่ย่าขอโชคขอลาภขอบุญวาสนาขอนาทีเราจะได้อธิษฐานขอโชคขอลาภขอบุญวาสนาขอนาทีการงานขอแก้บนขอบุญเด้อ เราจะได้อธิษฐานขอ ก็ท่านไม่มีหมากพลูบุหรี่พวงมาลัยมามือ10 นิ้ว เราอธิษฐานขอก็ได้นะครับเด้อ มือ10 นิ้วเราอธิษฐานขอ
เมื่อก่อนร้านตรงนี้เป็น อันนี้เดินไปไหน
เดินไปบ่อน้ำ
หรอ
อืม ชุ่มฉ่ำมาก เออ
อุ๊ยตรงนั้น
<laughs> อุ้ยน้ำขึ้นเยอะมาก
เมื่อก่อนไม่เคยเดินมาทางนี้นะ
นี่เขาทำใหม่
เมื่อก่อนจำได้ว่าไม่มีสะพาน
ไม่มีสะพานคราวนี้เขาทำใหม่
อ๋อ
น้ำใสไหลเย็น
กินนิดเดียว นิดเดียวเหมือนเราได้มา นิดเดียวคำเดียว
ขอให้ทุกท่านทุกคนตั้งจิตอธิษฐาน ขอส่งจากท่านได้เลยนะครับ